สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมีกันทุกวันนะคะ จะมีสี่รอบถึงห้ารอบเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอเลขทุกตัว เอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดเนาะเมื่อวานนี่ รัฐบาลไทยลาวพัฒนา เป็นจังใดมาจังใดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีไปเป็นจังใดแน่เขามาคอมเมนต์เด้อคิดฮอดคิดฮอดค่ะ คิดถึงทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะเอาเราไปดูตัวเลขแนวทางของฮานอยกันก่อนวันนี้ ใครเจ็บหนักไปพักที่ฮานอยด้วยกันเด้อค่ะเด้อไป
ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณสี่น้อยเมื่อวานเนาะพ่อแม่พี่น้อง สี่น้อยเมื่อวานของซองสุวรรณ ไปสามรอบเด้อค่ะ ของซองสุวรรณไม่ได้ไปแต่ฮานอยนะ ของเข้าไปรัฐบาลไทยด้วยเนาะ มีใครได้ใครตามไหมเนาะ เพราะว่าสรุป รัฐบาลไทยให้ก่อนหนึ่งวันเนาะ ของซองสุวรรณเข้าไปหนึ่งสองสองหนึ่งเด้อค่ะ รัฐบาลไทยรอติดตามชมเนาะถ้าใครเป็นแฟนคลับ แต่วันนี้ไปห้าน้อยกันก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไปห้าน้อยกันก่อนห้าน้อยบ่มีมือหยุดเนาะค่ะเนาะ ไปได้ทุกวันถ้าใครอยากไปเนาะค่ะอ่ะ เรามาเตรียมตัวแคปหน้าจอของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย ให้เจ็บหนักไปพักที่ห้าน้อยน้ำซองสุวรรณเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยแปดกับศูนย์สองตัวหกหาง แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หางก็จะมีแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองแปดแปดศูนย์นะคะ สองตัวเน้นสี่หาง แปดเก้าแปดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สองสามตัวเน้นหางเดียวแปดศูนย์เก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะ อ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า ของเลขลับนางฟ้าก็ได้ไปสามรอบ ไปรอบเฉพาะจิต แล้วก็ต่อด้วยรอบปกติ แล้วก็ต่อด้วยรอบ วี ไอ พี แตกจุๆเมื่อวานเนาะ วันนี้ไปใหม่ถ้าใครจะตาม เพราะว่าของเลขลับนางฟ้ากำลังเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องจับตามองนะคะ แล้วก็เมื่อวานกราบขอโทษขออภัยในเอ่อช่องของมาดามคำนวณสองเนาะบ่ได้ลงฮานอยให้ค่ะเมื่อวาน มาดามไปวัดเนาะ แต่ไปธุระทั้งนอกเลยบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้อง แต่ได้ลงของช่องมาดามคำนวณชาแนลเนาะ ลงอันไปช่องเดียวพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ ถามหาว่ามาดามคือบ่ลงฮานอยว่าซั่น ไปธุระพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้เนาะอ่าวันนี้ลงให้แล้วไปติดตามต่อเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับไม่ได้ไปฮานอยเนาะเมื่อวาน ของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยแปดกับหนึ่งสองตัวหกหางแปดสองแปดสามแปดสี่ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามตัวสี่หางก็จะมีแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสามแปดแปดหนึ่งเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง แปดสองแปดสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่สามตัวเน้นสองหางแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสี่นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วต่อไปเป็นของใครเป็นของมาดามโอ้ยของมาดามต้องกราบขอโทษขออภัยรัฐบาลลาวเนาะ ลาวของมาดามก็ตัวรูดกอดคอกันมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมีใครอยากได้ให้ลงให้บ่เนาะถ้าใครอยากได้อยากให้ลงให้คอมเมนต์มาเด้อรัฐบาลลาวเนาะ แล้วก็รัฐบาลไทยของมาดามให้ล่างสองศูนย์ออกสองหนึ่งเนาะ เฉียดค่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะวันนี้ถ้าใครจะไปฮานอยกับมาดาม อันพูดเขามาคอมเมนต์ว่า มาดามว่าสั่นตามฮานอยเจ้าจนขาอ่อนเทียเทียแล้วเด้อว่าสั่นว่า <laughs> ตาเล็ดตนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยเฮ็ดจังใดได้ไปตั้งแต่รอบ เฉพาะจิตรอบกาชาดเนาะที่หายาก เอามื้อนี้ขอให้ไปรอบพิเศษแล้วก็รอบปกติแล้วก็ต่อด้วย วี ไอ พี เด้อมาดามเนาะวันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวฮานอยก่อน เก็บนักไปพักที่ฮานอยน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอาลุ้นกันสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะวันนี้เนาะ มาดามให้วันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยหนึ่งกับสามสองตัวหกหาง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสามสี่สามห้าสามหก เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าหนึ่งสามหกหนึ่งหนึ่งสามนะคะ สองตัวเน้นสี่หางหนึ่งสี่หนึ่งหก สามสี่สามหก สามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสามสี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ของ น้องแมวนำโชคเนาะแมวน้อยนำโชคเมื่อวาน ของเพิ่นไปรอบเฉพาะจิตพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแตกบนล่างเนาะ หายากแน่จักน้อยก็แต่ว่าก็หาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้า เพิ่นก็มีผู้ไปอยู่เนาะค่ะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชควันนี้ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยสองกับหกสองตัวหกหาง สองสี่สองแปดสองสาม หกสองหกสี่หกแปด สามตัวสามหาง สองสี่เออหกสี่หกสี่สองหกสี่แปดสี่สองแปดเด้อค่ะถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะ สองตัวเน้นสี่หางสองแปด สองสี่ หกสองหกแปดนะคะสามตัวเน้นทั้งสามหางเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชคเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็ได้ไป รอบเฉพาะจิตนะคะเจ็ดสองตรงๆ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับชอเชษชัยให้มารูดสี่นอยถึงห้านอยหกกับสี่สองตัวหกหาง หกเจ็ดหกแปดหกเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า เบิ้ลก็จะเป็นหกหกสี่สี่สามตัวสี่หางแคปหน้าจอก็จะมีสามตัวก็จะมีหกสี่เจ็ดหกสี่แปดหกสี่เก้า หกหกสี่เด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง หกแปด หกเก้า เจ็ดสี่เจ็ดแปดอุ้ยเบาคักเนาะสี่เจ็ดสี่แปดนะคะสามตัวเน้นหางเดียวหกสี่เจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัย แล้วก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องชอเชษชัยของเพิ่นเขาเล่าพัฒนานะคะเดี๋ยวลงให้เด้อค่ะได้มาแล้วเนาะ ของชอเชษชัยไปลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะ หกสี่สี่หกเด้อค่ะรอติดตามชมเนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของชอเชษชัย ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ได้ไปลาวพัฒนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะศูนย์หนึ่ง แบบไม่ต้องกลับ ของเซียนหนุ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชม เซียนหนุ่มให้มาแล้วเนาะเดี๋ยวลงให้นะคะ อ่ะ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้มีแต่ฮานอยนะคะไปฮานอยกันก่อนพรุ่งนี้ถึงจะมีลาวพัฒนาเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยแปดกับศูนย์ สองตัวหกหาง แปดเจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หางก็จะมี แปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เก้า แปดศูนย์หนึ่งแปดแปดศูนย์นะคะ สามตัวโอ้สองตัวเน้นสามหาง แปดเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะสามหางเด้อค่ะสามตัวเน้นหางเดียวแปดศูนย์เก้านะคะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มนะคะเนาะ แล้วไปต่อเป็นล็อกจิกนะคะเลขล็อกจิก เข้าไปรอบ วี ไอ พี นะคะห้าศูนย์ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็กราบขอโทษขออภัยเอ่อ รัฐบาลไทยเนาะเสียดมากๆพ่อแม่พี่น้องแต่ตัววิ่งของเพิ่นมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ บนให้สามล่างให้สองเข้าทั้งบนและล่างตัวรูดรอติดตามชมนะ รัฐบาลไทยเลขล็อกจิกล่างคือล่างให้สองศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะออกสองหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะวันนี้ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิก ไปสี่นอยถึงห้านอย เลขล็อกจิกพารวยให้มาเก้ากับศูนย์ตัวรูดนะคะ สองตัวหกหาง เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หาง ก็จะมีเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้าศูนย์นะคะสองตัวเน้นสี่หาง เก้าห้า เก้าเจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์ ศูนย์หกนะคะ สามตัวเน้นหางเดียวเก้าศูนย์ห้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกพารวยเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของน้องสำลี ของน้องสำลีเมื่อวานได้ไปรอบพิเศษนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่รัฐบาลลาว ของน้องสำลีแตกสามตัวโต๊ดเด้อค่ะ ของน้องสำลีแตกสามตัวโต๊ด รอติดตามชมเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องสำลีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่แม่นของเพิ่นเข้าฮอดรัฐบาลไทยบ่ของน้องสำลี โอ้บ่เข้าบ่ฮะบ่เข้าบ่วะ แต่รัฐบาลลาวแน่ๆไปแท้แน่นอนพ่อแม่พี่น้อง อ่ะวันนี้ถ้าใครจะตามน้องสำลีรูดสี่นอยถึงห้านอยสามกับหนึ่งสองตัวหกหางเอาสองตัวเก้าหางศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์ห้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งหกสามสี่หกห้าสองหนึ่งเนาะค่ะเนาะสองหนึ่งสามตัวสามหางหกศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่งแปดสามศูนย์นะคะอ่ะสองตัวเน้นห้าหางศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์ห้าสามเก้าสามเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องสำลีเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณน้องสำลีด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาคือบ่ยางเนาะมื้อนี้ต้องไปเด้อค่ะเด้อเลขมีที่มาเนาะเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยเจ็ดกับเก้าสองตัวหกหางเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสี่หางก็จะมีเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ดเก้านะคะสองตัวเน้นสามหางเจ็ดสองเจ็ดสี่เก้าสองแล้วก็สามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดเก้าสองเด้อค่ะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเป็นประจำเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ